สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ หรือว่าคนที่มีลัคนาราศีมังกรเช่นกันนะคะ เจ้าก็ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะ The Angel Card Reading นะคะ ที่เป็น Channel ของเจ้าเองนะคะ ก็ EP นี้ ตั้งใจจะมาทำ เกี่ยวกับดวงทั่วไปนะคะ ดวงแบบรวมๆเนาะ ทั้งความรัก ทั้งเรื่องงานหรือโชคลาภอะไรเงี้ย เพราะว่า เจ้าเองก็ห่างจาก EP เก่ามาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆ เจ้าทำงานประจำด้วยค่ะ ยังไงหากเพื่อนๆที่ต้องรอในเรื่องของวิดีโอ เจ้าต้องขออภัยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่ยังคงติดตาม แล้วก็ยังคงเข้ามาดู channel กันอยู่เนาะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เจ้าได้เป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้และว่าไพ่โดยรวมของชาวราศีมังกร แล้วก็ลัคนามังกรเนี่ยในเดือนเมษายนของเราเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ เจ้าก็จะขออธิบายตามไพ่ไปเลยละกันนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรธาตุดินนะคะ ก็เป็นไพ่ได้ Queen of Wands นะคะ Queen of Wands แน่นอนเขาจะเป็นตัวแทนของ ราชินีถือไม้เท้านะคะ นั่นไม้เท้าแน่นอนว่าก็จะเกี่ยวในเรื่องของการเรียนแล้วก็การงานนะคะ ค่อนข้างเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนเมษายนนะ ชาวราศีมังกรเองเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการงานใหม่ๆนะคะ บางท่านอาจจะได้รับโอกาสเรื่องงานใหม่ๆ หรือบางท่านอาจจะ ได้มีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้หรือเรียนต่ออะไรเงี้ย แล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะสำหรับนักศึกษาหรือว่าใครที่มองโอกาสในเรื่องของการเรียนใครที่กำลังมองโอกาสในเรื่องของ การหาความรู้หรือวิชาชีพที่เกี่ยวกับตัวเองกำลังทำอย่างเงี้ยค่ะ จะมองว่าคุณก็เลือกมาในทางที่ค่อนข้างถูกเนาะ บางคนก็อาจจะทำงานมานานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มองว่าด้วยความที่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ คู่แข่งหรือว่าระบบการแข่งขันในเรื่องของด้านธุรกิจนี้ในเรื่องของด้านพนักงานเองในองค์กรเดียวกันก็เถอะ ก็คือเหมือนแบบมันแข่งขันกันค่อนข้างสูงเพื่อที่จะ มีการไต่เต้าในเรื่องของตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยในองค์กรของคุณน่ะ คุณเองก็อาจที่จะมองหานะคะ เรื่องของ การศึกษาอย่างเช่นภาษาอังกฤษ อย่างเช่นวิชาชีพหรือความรู้ที่เราเรียนมา มันอาจจะเก่าเกินไป เราอาจจะ ยังเข้าไปเก็บเล็กผสมน้อยในเรื่องอื่นๆ Excel Word หรือว่า Presentation หรือการ Present อะไรของเราก็แล้วแต่นะคะ การเทรนอะไรต่างๆเงี้ย ชาวราศีมังกรนะ มีสิทธิ์ที่จะหาความรู้เพิ่มเติมนะในเดือนเมษายน คุณกำลังมองโอกาสนี้ ซึ่งจะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีของคุณมากๆนะคะ แต่ก็อาจจะอยากให้ระวังในส่วนของเรื่องของ การเงินนิดนึงเนาะ บางทีเรา ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็จริง หาความรู้เพิ่มเติมเปลี่ยนงานหรือ เสริมทักษะตัวเองอะไรเงี้ยเราก็ต้องมองดูด้วยว่าในเรื่องของการเงินของเราเนี่ย พร้อมไหมเนาะที่จะไปจ่ายตรงนั้นหรือ เราไปซื้อคอร์สต่างๆแล้วมันอาจจะหนักไปไหมเราอาจจะแบ่งหรือว่าบางทีก็อาจจะ search หาทางอินเทอร์เน็ตดูก่อนว่าหากเรามองดูแล้วว่าในอินเทอร์เน็ตเราพอไปได้เราอาจจะศึกษาตรงนี้ก่อนเมื่อไหร่ที่เรามีทุนเพียงพอหรือมีทรัพย์มีกำลังเพียงพอเราก็ ค่อยไปนะคะลงทุนกับ เจ้าของภาษาหรือว่า train ในแบบคอร์สตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะให้ระวังกันนิดนึงหรือบางท่านก็อาจจะมองในเรื่องของการลงทุนอะไรเงี้ยก็อยากให้ศึกษากันให้ดีๆเพราะว่าด้วยความที่ใบที่2มาเป็น2เหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ย2เหรียญนั้นหมายความว่าเราอยู่ในช่วงการ หมุนเงินเราอยู่นะคะสังเกตจากภาพคือว่าเป็นไพ่Infinity หรือว่าผู้ชายคนนี้หากมองเหมือนเป็นการ์ตูนเหมือนเกมแล้วก็เหมือนเขากำลังหมุนเล่นนะคะหมุนเลื่อนเงินไปมาแสดงว่าเหมือนเราก็ยังเหมือนแบบมันยังไม่เงินเรายังไม่คงที่ยังไม่ มีจนพอที่จะไป support ในด้านอื่นอะไรประมาณนี้ก็จะอยากให้เพื่อนๆเหมือนแบบระวังนิดนึงนะคะพอมาตำแหน่งที่3นะตำแหน่งที่3เพื่อนๆได้Six of Cups นะคะนั่นคือ6ถ้วย6ถ้วยนั่นหมายความว่าบางท่านเนี่ยในเดือนเมษายนอาจจะมีในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของความรักนะคะเข้ามานะคะบางท่านอาจจะเป็นคนรักเก่านะคะมีการหวนกลับมามีการคิดถึงกันและกันนะคะบางท่านอาจจะเคยเหมือนแบบหยุดการพูดคุยกันไปแล้วสักพักหนึ่งหรือว่าเคยเลิกลากันไปแล้วก่อนหน้านะคะไม่รู้คิดยังไงเนาะในเดือนเมษายนเนี่ยเหมือนคนนั้นกำลังจะกลับมาหาเพื่อนๆชาวราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรเองเนี่ยแหละก็อาจจะกลับด้านนะคะไปคิดถึงคนรักเก่านะคะหรือ คิดถึงวันวานคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะอาจจะมีการปฏิสัมพันธ์โดยการที่มีการพูดคุยนะคะส่งเมสเซจไปหาหรือส่งข้อความไปหานะคะเพราะภาพนี้เป็นไพ่ที่มีการหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างให้กันนั่นหมายความว่าเพื่อนๆเองเนี่ยมีการที่เหมือนแบบ ติดต่อหรือว่าแอบไปส่องเขาไปดูเขาตาม IG ตาม Facebook ตามTwitter หรืออะไรก็ตามที่เหมือนแบบที่เราสามารถไปเห็นเขาได้ไปเจอเขาได้หรือโพสต์ข้อความอะไรที่มันเป็น Public เพื่อให้เขาได้มาเห็นข้อความอะไรเงี้ยทีนี้เจ้าก็มองว่าหากคุณโสดอยู่เนาะเจ้าก็ยังพอโอเคว่าก็มีสิทธิ์ที่จะมีการ return นะคะกลับมาหากันแต่บางท่านก็หากคุณมีแฟนอยู่แล้วเนาะมีคนรักอยู่แล้วเจ้าก็มองว่าอาจจะมีการยับยั้งชั่งใจบางครั้งในสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ กลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนบางครั้งคุณอาจจะเคยแตกหักกันมาแต่ เข้าใจว่าอารมณ์บางอารมณ์บางช่วงเนี่ยมันอาจจะเหมือนแบบว่า มันทำให้เราไปนึกถึงสิ่งเก่าๆนะคะ แต่บางครั้งมันก็อยากให้ปล่อยไปนะคะ เราควรจะมาอยู่กับปัจจุบันของเราว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยเรามีสิ่งที่มีคุณค่าในมือเราอยู่แล้ว เราก็รักษาตรงนั้นให้มันไว้ให้ดีเนาะเพื่อนๆเนาะ หรือบางท่านอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรนะคะ หรือคนรักใหม่ที่มีสิทธิ์ที่มีอายุต่างกันก็เป็นไปได้เนาะ แล้วก็ห่างกันในเรื่องของอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชาวราศีมังกรเองหรือว่า ชาวส่องของชาวราศีมังกรนี่แหละอาจจะมีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าชาวราศีมังกรค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะเป็นความรักความผูกพันที่เหมือนประมาณแบบเอ็นดูซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรักความเอ็นดูแบบผู้ใหญ่กับเด็กหรือแบบว่า ความนุ่งนิ่งมุ้งมิ้งในภาษาแบบว่าที่เราเจอคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราอะไรเงี้ย เราก็อยากแบบจะออดอ้อนก็เป็นไปได้เนาะ บางทีโกรธกันก็แบบใช้ลูกอ้อนอะไรก็หายโกรธแล้วอะไรก็เป็นไปได้เนาะประมาณนี้ค่ะ ส่วนมาตำแหน่งที่ 4 เพื่อนๆชาวราศีมังกรได้ Ace of Pentacles นะคะ บวกกับตำแหน่งที่ 5 คุณได้ 10 เหรียญนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรในเดือน เมษายนเนี่ยคุณมีความโชคดีมากๆในหลายๆด้านเลยก็ว่าได้ 1 ละ โชคลาภที่อาจจะมาจากการเสี่ยงดวงหรือ โชคลาภที่จะมาจากบริษัทที่เขามี รายได้พิเศษหรือเงินสนับสนุนหรือเงินพิเศษอะไรเงินรางวัลอะไรอย่างเงี้ยให้กับชาวราศีมังกรนะคะ โดยที่หรือบางท่านเนี่ยอาจจะได้งานใหม่ด้วยความที่ตำแหน่งแรกของชาวราศีมังกรเนี่ยคุณได้ Queen of Wands นะคะ คุณพอมาตำแหน่งที่ 4 นะ คุณมาได้ Ace of Pentacles นะ คุณได้ 10 เหรียญในตำแหน่งที่ 5 นั่นหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความโชคดีในเรื่องได้งานใหม่นะคะ ได้งานใหม่ที่ได้เงินดีกว่าที่เก่านะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยเลือกแล้วว่าที่ใหม่นะคะย่อมมีงานที่ดีกว่าโอกาสการก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจหรือการเงินมันย่อมดีกว่าที่เก่าอยู่แล้วนะคะทำให้เพื่อนๆชาวราศีมังกรเนี่ย เดินออกจากจุดเดิมๆนะคะ เพราะว่าตำแหน่งที่ 6 เนี่ยคุณได้ 8 ถ้วย 8 ถ้วยนั่นหมายความว่าหากเป็นในเรื่องงานนั่นหมายความว่าคุณกำลังเดินไปเอาโอกาสใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้รับนั่นหมายความว่างานที่คุณจะได้รับนะคะ คุณได้มูลค่าทางการเงินหรือว่าค่าตำแหน่งนะคะที่ดีกว่าที่เก่าแน่นอน เพราะคุณได้มาพร้อมกับ Ace of Pentacles นั่นหมายความว่างานใหม่ที่คุณได้รับโอกาสใหม่ที่คุณได้รับจากคนที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุนหรือคนที่เขารับคุณเข้าทำงานนะคะ บางท่านได้เริ่มต้นใหม่แล้วตั้งแต่เดือนนี้ หรือบางท่านมีสิทธิ์ที่จะได้เริ่มต้นนะคะ ในกลางเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณมีสิทธิ์ได้งานตรงนั้นนะคะ บางท่านหากต้องการทำงานในด้านอสังหาคุณมีสิทธิ์นะ เพราะว่า 10 เหรียญขึ้น นั่นหมายความว่าเรื่องการเงินนะคะด้านอสังหาค่อนข้างมาเด่นเพราะว่าอสังหามันค่อนข้างได้เงินก้อนใหญ่ค่ะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆขาย อสังหาริมทรัพย์หรือปล่อยเช่าได้มันค่อนข้างเป็นเงินที่ค่อนข้างมาได้ง่ายนะโอกาสที่เพื่อนๆได้งานเนี่ยค่อนข้างมาง่ายนะเพราะคุณได้ Queen of Wands นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโต ในด้านสายการงานของคุณนะค่อนข้างที่เด่นชัดมากบวกกับ8ถ้วยนั่นหมายความว่าคุณเดินไปเพื่อได้รับโอกาสใหม่สำหรับ6ถ้วยเองก็หากเปรียบเทียบในเรื่องของงานเนาะเพื่อนๆเจ้าก็ยังมองว่าตรงนี้ก็ยังเป็นโอกาสในเรื่องของการที่คุณได้งานใหม่โอกาสที่หยิบยื่นงานใหม่ๆจากบริษัทและองค์กรใหม่ที่เขาเปิดโอกาสให้คุณได้เข้าไปรับผิดชอบเข้าไปในการที่จะเหมือนโชว์ผลงานของคุณก็เป็นไปได้เนาะ แต่อย่างว่าหากถามในเรื่องของความรักนั่นหมายความว่า2ใบเนี้ยเพื่อนๆชาวราศีมังกรน่ะกำลังได้พบรัก อีกครั้งหรือบางคนเนี่ยให้โอกาสคนรักของคุณอีกครั้งเพื่อเข้ามาสานสัมพันธ์กันเริ่มต้นกันใหม่นะคะให้อภัยซึ่งกันและกันในเรื่องของความผิดพลาดนะคะต่างๆที่ผ่านมานะคะคุณพร้อมที่จะเหมือนให้โอกาสเขานะคะอะไรอย่างเงี้ยคุณมีสิทธิสานสัมพันธ์ความรักกันอีกครั้งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะซึ่งหากท่านที่ยังรักกันอยู่นะคะก็เจ้าก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะหากคุณสามารถกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งแต่บางท่านมองว่าความรักนะคะบางท่านเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่คุณมีคุณรู้สึกไม่มีความสุขนะคะคุณรู้สึกเหมือนแบบมีความกังวลตลอดเวลาขาดความมั่นใจนะคะขาดความ เหมือนความรักที่คุณมีมันไม่ได้เติมเต็มความสุขให้คุณเห็นไหมคะ8ถ้วยมันมีจุดที่ว่างอยู่นะคะมันทำให้เหมือนเพื่อนๆแบบไม่มีความสุขตรงนี้ทำให้เพื่อนๆเดินออกจากจุดเดิมนะคะเพื่อไปหา สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางท่านเองนะคะมีแฟนอยู่แล้วแต่ด้วยความที่แฟนของคุณน่ะอยู่ไกลกันนะคะไม่มีเวลาให้กันและกันไม่มีโอกาสที่จะได้มา เลี้ยงฉลองหรือ เขาเรียกว่ายังไงอะ โอกาสที่มันห่างกันน่ะความรักที่มันอยู่ไกลอยู่กันคนละจังหวัดหรือบางคนก็มีสิทธิ์ที่อยู่ต่างประเทศได้เนาะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าบางทีคุณอาจจะต้องแบบเหมือนหาเวลาน่ะได้เพื่อนได้มาพบเจอกันเนี่ยก็ใกล้จะถึงแล้วช่วงสงกรานต์ก็ลองพูดคุยกันดูว่าอาจจะนัดไปเจอกันนะคะบางท่านก็อาจจะเหมือนไปเจอญาติผู้ใหญ่ซึ่งกันและกันคุณก็มีสิทธิ์ที่จะ เหมือนแบบได้กลับมาเจอกันนะคะอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คนรักแต่เจ้ามองว่า8ถ้วยมันยังไงก็เป็นความรักที่อยู่ห่างกันนะบางท่านก็ถึงขั้นแบบอยู่ต่างจังหวัดหรือไกลไปเลยก็คือมีสิทธิ์เป็นต่างประเทศได้เพราะว่าด้วยความที่ได้ไพ่ The Emperor นั่นหมายความว่าความรักของคุณบางทีมันอยู่กันคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยบางคนกำลังเฝ้ารอโอกาสจากแฟนของคุณอยู่ว่าจะได้เดินทางมาหาไหมหรือบางท่านเนี่ยจะได้เดินไปหาคนรักของคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลานะคะรอจังหวะตรงนั้นเพื่อ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันคลี่คลายอะไรอย่างเงี้ยด้วยสภาพตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าทุกประเทศอะ มันเหมือนกับว่า มันจะอาจจะต้องได้รับวัคซีนก่อนอะไรเนาะมันถึงจะได้ทำพาสปอร์ตหรือบางประเทศเนี่ยต้อง ถูกบังคับเลยว่าทุกคนต้องได้ฉีดวัคซีนก่อนถึงจะมีสิทธิ์ได้เดินทางข้ามต่างประเทศเนาะมันก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะก็รอฟังข่าวกันดูว่าจะเป็นยังไงแต่เจ้ามองว่าสถานการณ์ณตอนนี้ก็คือมันน่าจะดีขึ้นในหลายๆอย่างมันทำให้เศรษฐกิจเอ่ยนะคะการเดินทางการท่องเที่ยวดีขึ้นเริ่มจากมองจากบ้านเรานะคะเพื่อนๆเจ้าอยู่ที่ชลบุรีเนาะอยู่พัทยาเงี้ยก็มองว่าในสถานการณ์ช่วงนี้คือพัทยาดีขึ้นเยอะนะคะชลบุรีก็ดีขึ้นเยอะคิดว่าดีกว่าหลายๆที่ด้วยความที่ชลบุรีเนี่ยมันเป็นใจกลางของการท่องเที่ยวนะคะรับนักท่องเที่ยวจากเหนืออีสานนะคะใต้หรือว่าทางกรุงเทพเองเนี่ยก็คือก็จัดอีเวนต์จัดงานนะคะมีงานตลอดเจ้าเลยมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกันรอคอยมากกว่าเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันผ่านไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆบางท่านที่มีแฟนต่างประเทศเนี่ย นะคะไม่ว่าจะคุณจะเพิ่งเจอกันออนไลน์หรือคุณที่จะคุยกันมาได้สักพักแล้วอาจจะมาติดสถานการณ์ในช่วงโควิดคุณอาจจะต้องรอเวลานิดนึงคุณมีสิทธิ์ได้เดินทางนะคะแฟนของคุณเองมีสิทธิ์ได้เดินทางมาหาหรือตัวคุณเองนั่นแหละมีสิทธิ์ที่ได้เดินทางไปหาแฟนของคุณนะคะแล้วก็ชาวราศีมังกรก็เด่นมากในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของด้านการเดินทางนะคะโชคลาภการเงินปีเดือนเมษายนของคุณนะคะเจ้ามองว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของการเดินทางที่อยู่อาศัยนะในเรื่องของการงานนะคะหรือใครก็ตามที่มองในเรื่องของการประกอบธุรกิจที่เป็นของตัวเองหรือใครกำลังมองในเรื่องของธุรกิจมองคู่หุ้นส่วนคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ตรงนั้นนะที่ประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าคุณได้ทั้ง Ace of Pentacles นะคะคุณได้ทั้ง The Sun คุณได้ทั้ง10เหรียญนี่หมายความว่านี่คืออสังหาริมทรัพย์ก้อนเงินที่คุณจะได้เนาะบางคนอาจจะมองในเรื่องของการขายที่การขายที่ดินการขายคอนโดขายบ้านที่เหมือนแบบว่ารอจังหวะอยู่นะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการยื่นเรื่องทำมาซื้อขายทำหนังสือซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็มีสิทธิ์บางท่านแม้กระทั่งได้ บ้านใหม่หรือรถใหม่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เนาะเพราะว่าเนี่ยคุณมีสิทธิ์ไพ่ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นไพ่แห่งความโชคดีค่ะแห่งความโชคดีมากๆยิ่งไพ่ The Sun มาคู่กับไพ่ Ace of Pentacles หมายความว่าความสำเร็จโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จบางท่านมองงานใหม่คุณมีสิทธิ์ได้งานใหม่บางท่านธุรกิจของคุณที่ผ่านมาไม่ได้กำไรเดือนเมษายนกำลังจะทำกำไรให้คุณอย่างมากนะคะบางท่านก็คือในเรื่องของการงานนะคะคุณได้แน่นอนเลยในเดือนเมษายนเนาะชาวราศีมังกรคุณมีสิทธิ์ที่จะมีไอเดียใหม่ๆเปิดธุรกิจใหม่ๆมองหาในเรื่องของด้านการออนไลน์การตลาดหรือการเดินทางท่องเที่ยวนะชาวราศีมังกรมีสิทธิ์เพราะคุณได้ The Magician นั่นหมายถึงว่า The Magician คนนี้เขาจะมีไอเดียใหม่ๆนะคะที่จะเหมือนแบบทำให้ชาวราศีมังกรเกิดไอเดียในการ มองหาในเรื่องของธุรกิจความก้าวหน้าการงานหรือโอกาสในเรื่องของการเรียนแม้กระทั่งคนรักนะคุณมีสิทธิ์ที่เจอคนรักคือชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนะคะคุณมีความที่โชคดีมากๆนะคะ ในเรื่องของทุกเรื่องเลยคุณมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ การเงินการงานคู่รักคู่ครอง การเดินทางนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่ได้เดินทางนะคะ ไปรับสิ่งต่างๆมากมาย เจ้ามองว่าถ้าคุณได้มีการโยกย้ายถิ่นฐาน หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของด้านการงาน หรือมีการได้เดินทางออกจากจุดเดิม เพื่อไปอยู่จุดใหม่ เจ้ามองว่าคุณจะมีความโชคดีนะ คุณจะได้โชคลาภนะ ขอแค่คุณได้เดินทางออกจากจุดเดิมนะคะ มองหาไอเดียใหม่ๆ เจ้ามองว่าคุณประสบความสำเร็จแม้กระทั่งคุณจะได้เจอเนื้อคู่ระหว่างการเดินทางด้วย เจ้ามองแบบนี้เนาะ บางท่านอาจจะมีโปรแกรมในการซื้อบ้านเก่า ซื้อคอนโดเก่า ทำการรีโนเวทเนาะ แล้วเอาเงินตรงนี้มา เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือน มีสิทธิ์นะ เพราะว่าเจ้ามองว่าคุณเองเนี่ยมีเรื่องด้านการหมุนเงินเนาะ เจ้าเลยมองว่าบางคนเนี่ยอาจจะเสียเงินไปกับบ้าน ไปกับตึก ไปกับคอนโด คุณลงทุนไปกับด้านนี้อาจจะรีโนเวทนะคะ เพื่อทำการขายเพื่อให้ได้โชคลาภ ได้เงินก้อนนี้กลับคืนมาก็เป็นไปได้อะไรเงี้ย เจ้ามองว่าไพ่ The Tower เนี่ยถามว่ามันเป็นไพ่ที่แย่ไหม มันเป็นไพ่บางส่วนที่แย่ แต่หากมองในเรื่องของการเสียเงินนะเจ้ามองว่าหากคุณเสียเงินในเรื่องของการทำบ้านซ่อมบ้านน่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่หรอกเนาะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะรีโนเวทบ้านใหม่เพื่อเตรียมการขายหรือปล่อยเช่านะคะ เพื่อให้ได้เงินก้อนนั้นกลับคืนมาก็เป็นไปได้ หรือบางท่านเสียเงินจริงๆก็อาจจะต้องได้ซ่อมบ้านเล็กๆน้อยๆต่อเติมบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เจ้ามองว่าในเดือนของเมษายนบางท่านเนาะที่มีเรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อนในเรื่องของความไม่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คนที่มีปัญหาคาราคาซังนะ อย่างเช่นทั้ง8เหรียญทั้ง8ถ้วยเอ่ย หรือในตัวของ6ถ้วยเอยนะคะ พอคุณมาเจอใน The Tower เจ้ามองว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะจบความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ หยุดความสัมพันธ์นั้นเพื่อแบบว่ามองหาโอกาสใหม่ๆ เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ต้อนรับความรักที่ดีๆนะคะ เพื่อให้ความรักที่ดีๆเข้ามา คุณจบความสัมพันธ์ คุณกล้าที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ เพื่อที่จะเจอใครสักคนที่เขาเข้ามาในชีวิต ซึ่งมีสิทธิ์เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ มีสิทธิ์เป็นชาวเอเชียก็มีสิทธิ์ก็เป็นไปได้นะคะ บางคนก็ชอบชาวต่างชาติ บางคนก็ชอบคนไทยเอง คนเอเชีย คุณมีสิทธิ์นะคะ เพราะว่าขึ้นทั้งสองไพ่เลยมีสิทธิ์มากๆนะคะ ซึ่งคนนี้คุณจะได้เจอเขาจากการเดินทางหรือจากการ เขาเรียกว่าท่องโลกทางอินเทอร์เน็ตมีสิทธิ์เป็นไปได้นะ เพราะว่า ไพ่ตัวนี้มันหมายถึงการที่คุณได้เข้าไปทดลองทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำ อย่างเช่น คุณไม่เคยเข้าเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตออนไลน์เลย คุณไม่เคยเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนออนไลน์เลย คุณก็เหมือนแบบเมื่อเปิดโอกาสให้กับตัวเองและคุณก็มองที่จะเหมือนลองอีกครั้ง อย่างน้อยเราก็ไม่เหงา เราก็มีเพื่อนคุย แต่ก็อยากให้ระวังเนาะ บนโลกออนไลน์มันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะจีรังยั่งยืนมากมาย ผู้คนในนั้นก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ อยากให้เพื่อนๆไตร่ตรองก่อนที่เราจะมีการนัดพบและเจอกันก่อนที่เขาจะมีการ บอกเราว่าจะโอนเงินมาให้จะอะไรเพราะข่าวคราวมันก็ค่อนข้างมาเยอะ เจ้าก็อยากให้ชาวราศีมังกรระวังเพราะว่าคุณได้ไพ่ The Tower นั่นหมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเสียเงิน คุณมีสิทธิ์ที่จะได้นำเงินตรงนั้นไปใช้จ่ายในด้านที่เราอาจจะไม่ได้กลับคืนหากคุณไม่ได้ไปลงทุนในเรื่องบ้านเรื่องทรัพย์สิน หากคุณต้องไปเสียให้กับใครสักคนเจ้ามองว่าไม่คุ้มเนาะอยากให้ดูแลในเรื่องของการเงินของตัวเองให้ดีๆเพราะว่าคุณมี2เหรียญเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นหมายความว่าความกังวลนะคะ ความกังวลในเรื่องของการเงินเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันจะมีการขัด ติดขัดนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วเจ้ามองว่าคุณยังมีความโชคดีมากๆคุณจะเจอคุณอุปถัมภ์คุณจะเจอคนที่เขาเข้ามาดูแลในเรื่องของการเงินหรือแม้กระทั่งคุณได้งานเองคุณจะได้งานที่ค่อนข้างดีแล้วก็เขาให้เงินคุณในตำแหน่งที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณธุรกิจของคุณเองก็ไปได้ดีมากๆนะแต่เด่นในเรื่องของเนื้อคู่นะชาวราศีมังกรนะเรื่องของเนื้อคู่อะไรเงี้ยคุณจะได้คนที่เขาเข้ามา support นะคะเหมือนดูแลทางด้านของการเงินโชคลาภคอยดูแลแบบว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาจะสนับสนุนคุณเนาะชาวราศีมังกรนะไม่ว่าตัวผู้หญิงผู้ชายเองนะคุณจะได้คู่ที่ค่อนข้างเข้ามาเกื้อหนุนชีวิตของคุณนะบางท่านแต่งงานนะคะแล้วก็จะอาจจะรวยไปเลยก็ได้ผู้ชายบางท่านอาจจะเจอแบบว่า ผู้หญิงคนที่เขาแบบว่า แฟนที่เขาอาจจะเหมือนแบบมี การงานตำแหน่งที่ดีที่คอยเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะในวัยอายุที่ค่อนข้างห่างกันนั่นก็เป็นความรักที่เป็นเหมือนความเอ็นดูเป็นความรักที่ค่อนข้างบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความรักที่มีแต่การให้เนาะโดยรวมแล้วก็ชาวราศีมังกรเจ้ามองว่าเดือนนี้คุณโชคดีนะคะเจ้าก็ขอให้คุณมีความโชคดีนะคะได้รับโชคลาภการเงินการทองเจอเนื้อคู่ที่คอยอุปถัมภ์เดินทางร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันใครที่กำลังรอคอยความรักความสัมพันธ์ที่กำลังเดินทางมาหากันเจ้าก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จได้พบเจอกันนะคะจากการรอคอยก็ขอให้คุณได้สิ้นสุดลงได้เจอกันจากความสัมพันธ์ที่คุณต้องการที่จะเด็ดขาดในการตัดความสัมพันธ์เพื่อเดินหน้าใหม่เจ้าก็ขอแสดงความยินดีขอให้คุณทำให้ได้นะคะคนเรามีสิทธิ์เสมอตราบใดที่เรายังมีความหวังยังสามารถ มีวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสิ่งที่ดีเข้ามาแน่นอนค่ะเอ็งเจิลขอเป็นกำลังใจให้นะคะเอ็งเจิลฝากขอติดตามกด Subscribe นะคะให้กับเอ็งเจิลและเป็นกำลังใจให้กับเอ็งเจิลได้ทำ EP แบบนี้นะคะมาให้กำลังใจกันนะคะคิดบวกเข้าไว้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ขอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ